Random นะคะ เอามาสุ่มกันดีกว่า คนที่มาเจอคลิปนี้ โอ้ อยู่ในช่วงของการเก็บหอมรอมริบเก็บออมนะคะ บางคนกำลังจะสะสม เงินนะคะ มีแผนหรือว่าเซฟวิ่งเงินนะคะ ที่จะไปทำอะไรบางอย่าง อืม บางคนก็เพิ่งได้บำเหน็จบำนาญมา เรียนรู้ อ่า ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณกำลังเข้าไปศึกษา หาความรู้เรียนรู้อะไรต่างๆนานาอยู่นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะเพิ่มประสบการณ์ แล้วก็การพัฒนานะคะ กับทักษะต่างๆนานาได้ดีมากๆนะคะ รวมถึงเป็นช่วงเวลาที่ฝึกฝนนะคะ นำความรู้นั้นมาฝึกฝน ทำบุญค่ะ ไพ่ขึ้นมา ช่วงนี้อาจจะทำความดีนะคะ หรือว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับแบบประเพณีศีลธรรม ที่ดีงามนะคะ หรือว่ามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีนั่นเองนะคะ น่าจะมีการได้มีเกณฑ์ได้ไปทำบุญ หรือบางคนก็ไปทำบุญมาแล้วอ่ะ เป็นสิริมงคลกับคุณมากๆเนาะ อ่ะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ความฉุนเฉียว หรือว่าการก้าวร้าวขาดสตินะคะ เออ มันจะทำให้แบบว่าสิ่งที่มีเนี่ยมัน อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันพังทลายได้นะคะ ต้องใจเย็นๆนะ มาดูซิไพ่พยายามจะสื่ออะไรถึงคุณนะ อ่ะ ช่วงนี้ต้องหาเวลาบ้างนะคะ หาเวลา จัดระบบจัดระเบียบบ้างนะคะ ตารางงานของคุณนะคะ อาจจะเป็นแบบช่วงที่งานยุ่งน่าดูไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเอง นะคะ แต่ผ่านเจ็ดวันไปนะคะ ทุกอย่างจะโอเคนะคะ จะเริ่มโอเคหลังเจ็ดวัน แล้วก็ บางเรื่องนะคะ ตกปากรับคำก็จะต้องแบบ ทำให้ได้นะคะ หรือมันมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันจะเข้ามาทำให้คุณรับรู้รับทราบนะ แต่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่อันตรายค่ะ ช่วงนี้นะคะ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ การบาดเจ็บที่แบบว่าขานะคะ เออ ต้นขาหรืออะไร หรืออาจจะเดินหกล้มซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆ เหมือนแบบว่า เอ่อ แก้เคล็ดแล้วกันเนาะ แก้เคล็ด อ่ะ สองจิตสองใจ ถ้าคุณนะคะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ถ้ามีความเครียดความสับสนความกังวลอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ อืม รู้สึกว่าไม่รู้จะเลือกอะไรดี มันมีสถานการณ์เกิดขึ้น อืม ต้องระวังนะคะ อย่าไปแบบเลือกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ เขาจูงใจเราให้แบบไปทำอะไรที่ไม่ดี ดังนั้นทางเลือกก็อย่า อย่าเป็นเลือกอะไรที่ผิดเด็ดขาด ที่มันไป ผิดศีลธรรม ติดสินบน หรือว่าผลประโยชน์ที่ไม่ ไม่ ไม่สุจริตนะ ต้องระวังใครที่มาชวนเราไปทำอะไรนะ <laughs> ไปทำเครือข่าย ไปทำแบบ อะไรที่มันดูแล้วเฮ้ยฟังแล้วไม่โอเคนะคะ อย่าไปยอมรับเด็ดขาดมันจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตนะ ขออีกสักสามใบ ความร่วมมือค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะมีการทำอะไรบางอย่างที่เป็นทีมเวิร์กนะคะ ไม่ว่าการทำงานของคุณใดๆก็ตาม คุณจะได้รับความร่วมมือการสนับสนุนนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ความร่วมมือกำลังมา อีกสองใบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ประมาณสัก สามสิบ วัน อ่า สามสิบ วันนี้จะต้องระวังในเรื่องของคำว่าข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะ เออ มันขึ้นคุมขังเลยก็คือว่าเหมือนอาจจะมี อ่า ระวังการแจ้งเตือนนะคะ ระวังการแบบจำกัดของอะไรบางอย่าง จำกัดวงเงินเหรอ <laughs> จำกัดวงเงินหรือว่าการแบบแจ้งเตือนว่า เฮ้ย คุณละเมิดสิทธิอะไรบางอย่างนะคะ ที่ อ่า แพลตฟอร์มนะคะ หรืออะไรเงี้ย ระวังการโพสต์การอะไรที่ผิดนะคะ เกินแบบข้อจำกัดของชุมชนนะคะ ยุ่งเหยิงเหนี่ยวรั้งข้อผูกมัดนี่แหละนะคะ อย่านำตัวเองนะคะ ไปเข้าเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดี มันจะทำให้ยุ่งเหยิงได้ มันจะทำให้ยุ่งเหยิงได้นะคะ ดังนั้นก็ต้องแบบระวังตัวเองไปติดกับดักเป็นเหยื่อ เป็นแบบผู้อะไรนะ เป็นผู้ ผู้เสียหายอ่ะนะคะ เออ นำพาตัวเองไปสู่ผู้เสียหาย แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิงไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ อืม เหมือนข่าวที่มันเกิดขึ้นในเร็วๆเนี้ย อ่ะ แต่แน่นอนนะคะ จะมีคำว่าเซอร์ไพรส์ข่าวดีที่ทำให้คุณแบบอาจจะตอบรับนะคะ อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ภายใน สามสิบ วันเนี้ย น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ผลตอบรับอะไรบางอย่างที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องงานผลตอบรับจะดี เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ ทำ overtime เยอะๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ผลตอบรับมันกำลังจะออกมาแล้วนะคะ เออ สิ่งที่คุณทุ่มเทนั่นแหละ มันจะมีแบบเรื่องดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานนะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ภายใน สามสิบ วันนี้ อย่ากินอะไรที่แบบอาหารขยะมากเกินไปนะคะ เออ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่มีเวลาดูแลตัวเอง โอเค นี่ก็คือเป็นแบบไกด์ไลน์ให้คุณ ขอให้คุณโชคดีค่ะ